ตอนนี้นะคะอยู่ที่ไซต์ทุ่งสงแล้วเนาะเมื่อกี้เราอยู่กันที่นาทวีก็ขับรถมานะคะ มาตรวจไซต์ต่อ ที่ทุ่งสงหลังนี้ก็จะเป็นบ้าน2ชั้นนะคะแล้วก็ก่อด้วยอิฐมอญซึ่งลูกค้าเนี่ยอยากจะให้ เราก่อด้วยอิฐมอญเนาะก็ จริงๆเรามีให้เลือก2แบบนะคะอิฐมอญกับอิฐมอญเบาเนาะอันนี้จะเป็นอิฐมอญก็เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูจะเห็นจากกล้องเล็กนะคะก็จะเป็น ในส่วนของ ชั้น1เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ติดตั้งวงกบเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยจะอยู่ ทุ่งสงเนาะแล้วก็ รอบๆก็จะเป็นเหมือนเป็นสวนยางสวนปาล์มอะไรเงี้ยนะคะ นี่ค่ะเจ้าของก็จะอยู่กรุงเทพเนาะคุยกันงานกันที่กรุงเทพแต่ว่าก็จะมาตรวจไซต์กันเจอกันบ้างที่ไซต์งานตามงวดนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ย การส่งมอบงวดเนี่ยเราจะมีงวดมาตรฐานอยู่งวดบริษัทนะคะแล้วก็ พอเป็นงวดบริษัทแล้วเนี่ยการส่งมอบงวดแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมาเจอกันที่หน้างานเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ
อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ต้องเสีย
จากกล้องเล็กนะคะก็จะเป็นในส่วนของบันได
เรามีฝ้า นี่
นี่นะคะโถงบันได แล้วก็นี่ด้านในนะคะด้านใน
นะไม่ต้อง เฉพาะอันนี้
ทั้งหมด
ช่วงที่เป็นวอย
จะเห็นว่าเป็น
อันนู้นไม่ต้องเดี๋ยวฝ้ามันปิดหมดมองไม่เห็น
อิฐมอญนะ เราก็จะทำพวกเสาเอ็นคานเอ็น
เข้าใจป่ะตัวในมองไม่เห็นนี้ก็คือทำแค่นี้
นะคะ ช่องประตูหน้าต่างนะจะเห็นว่าช่องประตูหน้าต่างนะคะเขาก็จะมีเสาเอ็นคานเอ็นทั้งหมดเลยแบบนี้นะ
ทำแค่ช่องที่มันอยู่ช่องว่าง อันนี้ไม่ต้องเข้าใจป่ะ
นะคะเสาเอ็นคานเอ็นทั้งหมดหลังนี้จะมีการดี่ไซน์ที่ค่อน
นี ทำอันนี้นะทำอันนี้
ข้างยากนิดนึงเพราะว่า
ช่องที่มีช่องว่างช่องที่มีช่องว่างนี่อันนี้
span กว้างนะคะเราก็เสาน้อย พอลูกค้าต้องการโล่งมากๆนะเพราะการต้องการโล่งมากๆเนี่ย
อันนี้ก็ต้องมัน
การดีไซน์คานก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงก็คือคานอาจจะใหญ่
มัน เนี่ย
นะคะต้องรับแรงเยอะ
อันนี้ไม่ต้อง
เนาะอันนี้ก็จะเป็นโถงด้านบนแบบนี้นะคะ
ทำเฉพาะที่มีช่องว่าง ทำเฉพาะที่มีช่องว่าง อันนี้เดี๋ยวฝ้าปิดหมดมองไม่เห็นมันปิดผ่าน เข้าใจไหม ทำเฉพาะช่องที่มีช่องว่าง
ตรงนี้นะคะตรงนี้นะจะเป็นในส่วนของ
เพราะไอ้เดียวที่บันไดเพราะมันมีช่องว่าง
Double Volume
เข้าใจป่ะ
นะคะ เป็นด้านที่ลูกค้าต้องการ
นี่
Double Volume ในจอเล็กนะก็จะเห็นเป็น
นู่นแค่นู้น
Double Volume อยู่ถ้าม่องจากกล้อง
นี แล้วก็ตัวนู้นอันนี้ไม่ต้องเลยข้างใน
ใหญ่ ช่องนี้เลยนะคะ
เพราะเดี๋ยวฝ้าปิดหมดเที่ยวทำไมมองไม่เห็น
จะเป็น Double Volume ขึ้นไปแล้วก็ด้านนอกก็จะเป็น บา
มันมีฝ้าปิดใต้ท้อง
นเปิดเรียงกันนะคะเพื่อให้ลมเข้าเพราะว่าหลังนี้เราดูเรื่องทิศลมเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะแต่อันเนี้ยโอเค
เดี๋ยวก็จะขึ้นเป็นหลังคานะคะเพราะลูกค้าเลือกหลังคามาแล้วเดี๋ยวขึ้นหลังคาแล้วก็ไปก่อชั้น2ต่อ
เสียบ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบนอกทั้งหมดเลยอากาศดีมากตอนนี้ฝนตกด้วยนะคะมีฝนตกนิดหน่อยนะ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
อันนู้นน่ะต้องทำ
เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะได้สัก2ไซต์นะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มตรวจไซต์ต่อแล้วก็จะไปจบที่ไซต์ที่หัวหินต่อเนาะครูปุ๊กก็จะเนี่ยตรวจไซต์ประมาณนี้ที่กรุงเทพก็เดี๋ยวกำลังจะขึ้นอีกประมาณ2ไซต์เหมือนกันที่กรุงเทพจะมีที่เจริญนครแล้วก็จะมีตรงรามคำแหงนะคะอีก2ไซต์แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่ราชบุรีก็จะมีค่อนข้างเยอะช่วงนี้นะเนี่ยค่ะประมาณนี้
เดี๋ยวมันจะมี
แล้วก็ใครนะคะที่ต้องการนะจะตรวจไซต์แบบนี้ ได้ความรู้แบบนี้นะคะรู้ว่าจะต้องทำงานก่อสร้าง step ไหน ทำยังไงนะคะแล้วก็ขั้นตอนในการก่อสร้างเป็นยังไงมีไซต์หลายๆไซต์ให้ดูแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นไซต์ลูกค้าบ้านเราย่อยแบบนี้เนาะหรือว่าจะเป็นโครงการซึ่งปุ๊กมีโครงการอยู่ที่บ้านระเบียงขาวอยู่แล้วนะคะถ้าต้องการเนาะที่จะดูไซต์นะหรือว่าต้องการที่จะเรียนรู้เรื่อง process ต่างๆต้องการที่จะดูในเรื่องของงานก่อสร้าง process เนาะ สามารถติดต่อไปได้ที่ LINE แอดระเบียงขาวนะคะเพื่อเรียนคอร์สออนไลน์กับครูปุ๊กได้นะคุณก็จะได้รู้เกี่ยวกับขั้นตอนทั้งหมดการรับลูกค้าการทำราคาการทำเอกสารต่างๆการขายนะคะ ก็จะเป็นมีทั้งคอร์สในเรื่องของการก่อสร้างเรียนรู้การก่อสร้างการขายการทำคอนเทนต์นะการทำคอนเทนต์การตลาดการขายเกี่ยวกับอสังหาทั้งหมดการยิง ad นะสามารถ ติดต่อไปได้ที่ LINE แอดระเบียงขาวนะคะสวัสดีค่ะ